วันนี้เป็นวันที่สิบหก มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวาน หลวงพ่อออกไปฉันข้างนอกไปฉันที่ โรงเรียน วีระธาดาอำเภอสังคมนะลูกหลาน เป็นลูก เขยและเป็น ลูกสาวของ โยมบ้วย สังคมของเราเนี่ยนะ หลวงพ่อก็ได้ได้พระไปฉัน ที่ อำเภอสังคม ก็รู้สึกพี่น้องประชาชนก็ มากอยู่แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะเขาทำเป็นการส่วนตัวภายใน ไม่มาก ก็ ถ้าดูแล้วก็สมมาสมควรอ่ะ <coughs> แล้วก็วันนี้ ทางกลุ่ม จะมาขอถ่ายทำ เนี่ยหลวงพ่อก็อ่านอ่านดูเนี่ย จะมาถาม สำหรับ คำถามที่จะถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็อื้อก็ดีมา หลวงพ่อตอบได้ทุกคำถามนั่นนะ ถ้าลูกหลานจะถามอะไรแต่หลวงพ่อตอบได้นะ เว้นเทียจะ ถามที่หลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อก็จะตอบไม่ได้ ถ้าว่าถามที่หลวงพ่อรู้เนี่ยหลวงพ่อจะตอบได้นะ สำหรับพวกลูกหลานที่เดินป้วนเปี้ยนเนี่ยก็จะถามคำถามสำหรับ ถามหลวงพ่อนะ สำหรับพระพุทธศาสนาเขาคงจะถามทางอื่นนั่นนะ กลุ่มอื่นเขาคงจะถามแต่นี่จะถามเกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างพระป่าอย่างหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในป่าดงพงไพรในเขตอุดรเนี่ย แล้วอยู่อย่างนี้เนี่ยเป็นแนวแถวสาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นสายผ้าป่า มีความเห็นอย่างไร ชาวอุดรช่วยอุดหนุน ศาสนาทุก ทุกอย่าง อย่างไรบ้าง ศาสนาพุทธอย่างไรบ้าง ชาวอุดรช่วยอุดหนุนศาสนา พุทธอย่างไรบ้าง ทำไมเมืองอุดรจึงเป็นเมืองที่พระพุทธศาสนาพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง มากเมืองหนึ่ง พระอาจารย์ได้รับการอุดหนุน จากชาวอุดรอย่างไรบ้าง อุดรธานีเป็นบ้าน หลอมพระอาจารย์อย่างไรบ้าง ทำไมเมืองอุดร จึงมีศาสนา ที่ลงหลักปักฐานได้อย่างมั่นคง หลายศาสนาและอยู่ร่วมกันได้ ด้วยสันติสุข ทางทางทีมมีวิดีโอมีโอกาส ไม่ได้เลือกถามหมด ทุกอย่างนะคะ จะอาจจะถามหนึ่งสองสามคำถาม หลวงพ่อได้อ่านให้ฟังนี่นะ แต่ตามมาจริง พุทธศาสนาที่ เมืองเมืองอุดรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานนะ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เออจะว่าไปแล้วก็เนี่ยหลวงปู่ขาวหลวงปู่ หลวงตามหาบัวแล้วก็ครูบาอาจารย์รอบเมืองอุดร มีมากมาย ที่อยู่ แถบเมืองอุดร เป็นเมืองอุดรเป็นเมืองที่ มั่นคงเมืองหนึ่งในเกี่ยวกับพุทธศาสนา แต่ทำไม แต่หลวงพ่อพูดก่อนในก่อนตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวลูกหลานสัมภาษณ์หลวงพ่อจะพูดอีกต้องการต้องการรู้เรื่องอะไรนะ รอบที่สอง แต่รอบนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังก่อนพอหลวงพ่อ มาอยู่เมืองอุดร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ ลูกหลานนับข้อมือดูสิกี่ปีนะ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะหลวงพ่อเขามาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าบ้านตาด และก็ปีนี้ก็ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ หลวงพ่ออยู่ในอุดรตลอดไม่เคยจำพรรษาที่ไหนเลย จากนั้นมาถึงวันนี้นะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงพอรู้เรื่อง เกี่ยวกับเมืองอุดรแล้วก็พุทธศาสนา หลวงพ่อก็ศึกษา โดยตลอดเหมือนกันว่าความเป็นมาของพุทธศาสนาตั้งแต่โน้นน่ะ ตั้งแต่ต้นตระกูลของพระกรรมฐานหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านอยู่เมืองอุบลแต่ท่านก็ เที่ยวเตรเที่ยว เที่ยวพระกรรมฐานเที่ยวกรรมฐานเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน หลายหัวเมืองหลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน แล้วก็ไปเนี่ยไปเจอท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์เนี่ย เป็นเด็ก ท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพอหลวงปู่มั่นไปทุกแห่งหนอย่างว่า ขนาดอำเภอนายูงเนี่ยน้ำตกยูงทองเนี่ยหลวงปู่มั่นเคยมาอยู่ เมื่อร้อยปีให้หลัง <laughs> พวกลูกหลานเคยคิดไหมว่าหลวงปู่มั่นจะมาอยู่ที่นี่ เนี่ยนะน้ำตกยูงทองใกล้ๆเนี่ยอยู่ถ้ำหลวงปู่มั่น ยังมีอยู่ท่านก็มาจำพรรษาที่บ้านสว่างวัดป่าบ้านสว่างเนี่ยอันนี้กับหลวงปู่มั่นเหมือนกัน เพราะนั้นหลวงปู่มั่นไปทุกหัวละแห่งของ เออ ในประเทศไทยนะพูดยังไง จากนั้นท่านก็เนี่ย ไปพบกับเจ้าคุณ จูมนะเป็นเด็กชายจูมนะ หูกลาง หูกลางหู หูเติ่งนะภาษาบ้านเราเขาว่าหูเติ่งหูกลาง ท่านมองเห็นเอออันนี้ มันจะเด็กคนนี้มันจะ มีหน่วยก้านดี ควรจะไปบวชหรือควรจะไปเรียนหนังสือนะเนี่ย ท่านก็ไปมอบให้เจ้าคุณสารพานมุนี เจ้าคณะจังหวัดนครพนมสมัยนั้น ท่านเจ้าคุณนั่นก็เลยส่งไปเรียนหนังสือเข้าไปกรุงเทพเนี่ย จากนั้นท่านก็ได้เป็นพ่อครู จากนั้นท่านก็ได้มา เป็น อยู่ที่มณฑลอุดร มณฑลอุดร สมัยนั้นชาวเรียกว่ามณฑลอุบลมณฑลอุดร มณฑลโคราชมันเป็นมณฑลนะมันไม่ใช่ก็คงจะเป็นภาคนะถ้าจะเปรียบเทียบทุกวันนี้นะ ท่านก็มาเป็นเจ้า คณะมณฑลอุดร สมัยนั้นมหานิกายก็ขึ้นต่อธรรมยุทธ์เหมือนกันนะ ธรรมยุทธ์ปกครองเพราะว่า เจ้าคุณธรรมเจดีย์มาจากส่วนกลางมาจากฝ่ายปกครอง มาจากนั้นจากนั้นมาท่านก็เลย ดูแล จังหวัดอุดร แต่ในเมื่อหลวงปู่มั่น ท่านไปเทศนาว่าการที่ไหนๆลูกศิษย์ลูกหา ที่เคารพนับถือ ในหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็นำมา มาบวชที่มาบวชกับเจ้าคุณธรรมเจดีย์นะมันเป็นสายต่อเนื่องนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ หลวงปู่ขาวอยากจะบวช ก็นำมามาบวชเจ้าคุณธรรมเจดีย์ก็บวชให้ แล้วก็ครูบาอาจารย์หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่กงมา ขนาดหลวงปู่จาม มุกดาหารไกลขนาดไหนอย่างต้นด้านมาบวชกับหลวงเจ้าคุณธรรมเจดีย์ หลวงปู่ล่าที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นเมืองอุดรบ้านกุศะ ตำบลอำเภอในเมืองนะบ้านกุศะตำบลหมู่ม่นแต่ก่อนแต่นี้ตำบลกุศะแล้วล่ะ ท่านก็มาบวชกับเจ้าคุณธรรมเจดีย์จากนั้นท่านก็ไปบวชไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นหลวงปู่มั่นเนี่ยเป็น ต้นตระกูล เ เป็นอาจารย์ใหญ่ ของเจ้าคุณธรรมเจดีย์ถ้าเจ้าคุณธรรมเจ้าคุณธรรมเจดีย์ก็รักเคารพในหลวงปู่มั่น จากนั้นหลวงปู่มั่น ท่านได้ลูกศิษย์ลูกหาที่ไหน ก็นำมาก็มาบวช พอบวชเสร็จแล้วก็นะ ครูบาอาจารย์เหล่านั้นเมื่อบวชแล้วก็ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ศึกษานำหลวงปู่มั่นปู่มั่นก็แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ธรรมะสู่จิตใจ จากนั้นก็ ออกไปเป็น เจ้าอาวาสเป็นสมภารอะไรทีนี้ เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ นี่แหละทีนี้ก็กระจายล้อมรอบเมืองอุดรท่านก็ปกครองอีกต่างหากเจ้าคุณธรรมเจดีย์ พระป่าพระกรรมฐานจะอยู่ที่ไหน ไม่เป็นพิษเป็นภัยท่านก็คุ้มครอง ถ้าองค์ไหนทำไม่ดีนะท่านจะชี้ทันทีนะดุนะเจ้าคุณธรรมเจดีย์นะ องค์ไหนทำไม่ดีเสียหายนะท่านจะอยู่ อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ ยุคสมัยนั้นนะ นี่แหละอันนี้ก็คือความเป็นมาของเมืองอุดรพุทธศาสนาจึงมั่นคง เพราะ มีหลักก็คือหลวงปู่มั่นส่วนหนึ่งแล้วก็เจ้าคุณธรรมเจดีย์ส่วนหนึ่ง จากนั้นเป็นศิษยานุศิษย์ของเจ้าคุณธรรมเจดีย์ นี่แหละคือความมั่นคงของเมืองอุดร จากนั้นก็กระจายเป็นขยายออกไปเป็นลูกเป็นหลานอย่างพวกเราเนี่ย ถ้าจะว่าเราเนี่ยเป็นหลานก็ว่าได้นะ เเป็นเป็นลูกของ เราเนี่ยเป็น หลวงตาเนี่ยเป็นลูกของหลวง ปู่มั่นเป็นลูกของเจ้าคุณธรรมเจดีย์ เราเนี่ยเป็นหลาน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อก็เป็นเหลนไปเลยต่อไปเรื่อยแล้วทีนี้ เป็นเชื้อสายแนวแถวของหลวง ปู่มั่น แต่จุดนั้นไม่สำคัญในการเป็นอยู่ในการบริหารเรื่องปกครองเรื่องศีล แต่เรื่องสมาธิหัวใจ หัวใจที่หลวงปู่มั่นสอนธรรมะเนี่ยจุดนั้นคือจุดสำคัญ เหมือนกับหลักของของพุทธศาสนา กฎระเบียบธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ไม่สำคัญแต่ว่าข้อสำคัญก็คือจุดที่พระพุทธเจ้าสอนอะไรพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นคือหัวใจนั้น ท่านสอนอะไร อันนี้เป็นเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องศึกษาจุดนั้นนี้ก็เหมือนกัน หลวงปู่มั่นวางแผนวางแนวไว้ กับเจ้าคุณธรรมเจดีย์ให้พระสงฆ์ปฏิบัติ ในหลักหลักพระธรรมวินัยอย่างไร อันนี้ฝ่ายปกครองทาง ส่วนกลางท่านก็มีปกครองมาแต่ท่านก็เอาธรรมวินัยนั่นแหละ เอามาแนะนำสั่งสอน นักธรรมตรีโทเอกมหาปรริญญาแต่คุณเจ้าคุณธรรมเจดีย์ท่านก่อนนำมาสอน สั่งสอนปริยัติธรรม แต่หลวงปู่มั่นเน้นหนักทางปฏิบัติปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ย คือปริยัติคือการเราเรียนศึกษาปฏิบัติ เเมื่อเราเรียนศึกษาเรานำมาปฏิบัติ แล้วก็ปฏิเวทผลแห่งการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าปริยัติเฉยๆเรียนแล้วก็ ไม่ทำงานมันก็ไม่เกิดประโยชน์อย่างหมอนะ พอเรียนจบหมอแล้วก็ไม่ทำงาน อยู่เด่นๆหรือด้านๆเหมือนชาวบ้านมันก็ไม่แพ้ชาวบ้านเหมือนกันใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเรียนแล้วไม่ได้ไม่ได้ใช้วิชาของหมอนะ อันนี้เรียกว่า ปริยัตินะคือเรียน ปฏิบัติเมื่อหมอเรียนจบแล้วนะ นำวิชาเอามา รักษาคนไข้ เมื่อรักษาคนไข้แล้วเนี่ย คนไข้ก็ให้รางวัลใช่ไหมล่ะเพราะ เพราะรักษาเขาเนี่ยอย่างค่าหมอเนี่ย ใคร ไปรักษาหมอฟรีมีไหม โดยมากก็มีแต่หมอหลวงก็จะงั้นก็ต้องเก็บเงินจากรัฐบาลอีกเหมือนกันคนละ รักษาค่ารักษาสามสิบบาทเนี่ย แต่ทุกวันมันไม่ใช่สามสิบเลย ใครแค่หัวหนึ่งเขาคิดถึงสามพันกว่าบาทแต่ละหัวละหัวนะ เขาออกมาเลยเป็นเงินรัฐบาล นี่แหละอันนี้ก็ไม่ใช่ของไม่ใช่ของฟรีนะ อันนี้ก็เหมือนกันปริยัติคือเรียนปฏิบัติ คือทำงานปฏิเวทคือผลตอบแทน นี่แหละอันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะแต่นี้หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านสอนปฏิบัตินะเพราะปริยัติเป็นพื้นฐานอยู่แล้วพวกเราได้ศึกษา เเรื่องศีลธรรมอยู่แล้วปริปริยัติปฏิบัติหลวงปู่มั่นเออเนี่ย มีแต่ว่าศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อยสมาธิให้ตั้งใจมั่น ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ท่านพูดในปริยัตินะ แต่หลวงปู่มั่นท่านเอามาสอนว่าสมาธิ จะทำยังไงจึงตั้งใจมั่นวิธีการทำทำอย่างไร จะทำยังไงสมาธิให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองนะ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ในอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนให้มีสติสัมปชัญญะ แต่เราจะให้เป็นสมาธิจริงๆให้นั่ง นั่งสมาธิ แล้วก่อนนั่งจะทำยังไง ไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่งกลางถนนไปนั่งอยู่ที่ชุ่มชุ่ม ชุมชนวุ่นวายเสียงสนั่น หวั่นไหวเสียงร้องรำทำเพลงไมโครโฟน ลำโพงดังแจ๊ดแจ๊ดจะไปนั่งภาวนา มันไม่ใช่สถานที่อย่างนั้น ท่านก็บอกว่าต้องเข้าไปอยู่ป่าดงพงไพรอยู่ในที่สงบ อยู่ในหลีกไปหลีกเล่นอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำอยู่ใน ที่สงบสงัด นะเมื่อในได้ที่สงบสงัดแล้ว อย่าเป็นกระต๊อบกระต้อมห่อมหออยู่โคลนต้นไม้ ไม่มีใครพลุกพล่านวุ่นวายนั่นแหละท่าน ก่อนที่จะนั่งภาวนา เราขัดนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายจากนั้นก็ประนมมือขึ้นระหว่างอกก่อนนะไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซะก่อนพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ คือไหว้เพราะเรานั่งสมาธิไม่ใช่เราคิดได้คิดทำ ไม่ใช่ผู้ใดใครผู้หนึ่งบอกให้ทำ เราได้ศึกษามาจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นก่อนที่จะทำเราต้องไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระพระธรรมพระสงฆ์ซะก่อน ในเมื่อไหว้เสร็จแล้วปนมมือเสร็จแล้วเอามือลง เอามือเอามือขวาทับมือซ้าย พอขาขวาทับสาขาซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมเอามือขวาทับมือซ้ายทีนี้ พอนั้นมือขวาทับมือซ้ายกำหนดลมหายใจเข้า ให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าบริกรรมพุทแต่พระพุทธเจ้าท่านภาวนาท่านมาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะ พระพุทธเจ้าท่านมีแต่กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าหายใจออก แต่หลวงปู่มั่นท่านสอนว่า เรากำหนดแต่ลมหายใจเข้าออกเฉยๆมันหลุดมันหลง มันลืมมันเผลอได้ง่าย ควรจะสำทับกับพุทโธเขาด้วยนะหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ แนวน่ะเมื่อหายใจเข้าออกพุทหายใจออกลงจิตใจของเราอยู่ตามลำพัง อยู่นั่งอยู่ เง่าต้นไม้โคลนต้นไม้ อยู่ในกุฏิ อยู่ในที่แจ้งล้อมฟางอยู่ในถ้ำ อยู่ในที่สงบสงัด อย่าไปอยู่ในที่วุ่นวาย เวลานั่งสมาธิ หามุมสงบ อย่าไปอวดคนเวลานั่งสมาธิอยากจะให้คนเห็นไม่ใช่เราอยู่นั่งอยู่ในมุมเงียบปิด สนิทจนคนเรามองไม่เห็นคนคนมองไม่เห็นเรานั่นแหละ วิธีการนั่งสมาธิไม่ใช่ว่านั่งให้คนเห็นว่าตัวเองนั่งสมาธิไม่ใช่นะนั่งอวดคนนะไม่ได้แล้วมันอวดในใจแล้วมันจิตใจมันออกไปข้างนอกแล้วมันไม่เป็นสมาธิหรอก จากนั้นก็นั่งอยู่ตามลำพังเงียบ ดูลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทถ้ามันเผลอไปดึงกลับคืนมา ถ้ามันเผลอไปดึงกลับอย่าให้มันเผลอ ให้ตั้งต้นไม้ให้ตั้งสติให้เข้มแข็งขึ้น ผลที่สุดเมื่อจิตของเราอยู่ในความ ตั้งท่าในความสงบจิตใจจะรวมสงบลงเป็นหนึ่ง เมื่อจิตใจรวมสงบลงเป็นหนึ่ง จิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้น สติเป็นอันใดจิตเป็นอันนั้นจิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้นสติกับจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จากนั้นก็เราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่า กายกับใจใจกับกายเป็นคนละอันกัน พูดรู้ได้เลยทีนี้ ตายแล้วเกิดได้ตายแล้วสูญไม่ต้องถามใครถามตัวเองเลย อันไหนคือตายร่างกายเนี่ยตายแน่นอน แต่จิตใจตัวรู้ๆนะตัวนามธรรมตัวนั้นนะไม่ตายไปหาเกิดในภพภูมิต่างๆนี่แหละอันนี้คือแนวแถวของหลวงปู่มั่นที่ท่านศิษย์สอนศิษยานุศิษย์ของท่าน จากนั้นท่านก็ที่สอนเรื่องวิปัสสนาต่อไปแหละจะทำยังไงจะถอดถอนกิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงออกจากจิตใจให้จิตใจบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้นะ ท่านก็สอนเลยท่านมีมากมายลูกหลาน ถ้าหลวงพ่อจะนั่งพูดอยู่ตรงนี้ครูบาทั้งหลายคงไม่ได้ฉันอาหารวันเอาละเท่านี้พอก่อนนะ รับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สั
สัพพสันตาปรวัติโต สัพพเว รมติกันโต นิบุโต จตุวังภวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขา
โยโก
ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาภลวัฏกา วันนาวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนคาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะจยเสติทานังลาภังโสทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสั พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสถีภ วันตุเต